สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Cereal ใส่ไข่นะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมองเข้าไปในสังคมเนาะในครอบครัวหลายๆครอบครัวนี่ก็คิดว่าเรื่องของแบบอย่างเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ ได้มีเรื่องเล่าที่บอกว่ามีครอบครัวหนึ่งนะก็มีพ่อแม่ลูกเนาะแล้วก็มีอาม่าแก่ๆคนนี้ก็อยู่ด้วยกันที่บ้านนะแล้วก็ปรากฏว่าทุกๆครั้งเนี่ยอาม่าก็เริ่มแก่เนาะแล้วก็มือมือไม้เนี่ยไม่ค่อยมีแรงนะทุกๆครั้งในการทานข้าวเนี่ยอาม่าก็จะทำ ชามตกเป็นประจำนะลูกสะใภ้ก็รู้สึกว่า แม่นี่ทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้นะ นะ ก็เลยหาวิธีว่าจะทำยังไงดีนะก็ คิดคิดคิดนะ อาม่าก็ทำ จานเนี่ยแตกเป็นประจำ นะ สุดท้ายนะ ลูกสะใภ้เนี่ยก็เอา จานชามชามบินบินมาให้ใช้ นะเอาชามบินบินมาให้ใช้ก็ตกแตกอีก นะ แล้วเขาก็ต่อถูกต่อว่าจากลูกสะใภ้ตลอดเวลาอาม่าก็รู้สึกน้อยใจเอ๊ะ ทำไมชีวิตฉันก็ดูแลลูกของฉันมาก็ดีนะแล้วทำไมเหตุการณ์อย่างนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉันอะไรเงี้ย นะในขณะที่เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยก็อยู่ในสายตาของหลานชาย หลานชายก็สงสารอาม่าเนาะแล้วก็บอกอาม่าว่าอาม่า ผมจะช่วยอาม่าเองนะเดี๋ยวคิดตามวิธีของผมแล้วกันนะเสร็จแล้วก็คุยพูดคุยกันไปเสร็จปุ๊บ นะ ในตอนเย็นวันนั้นเองนะอาม่าก็เข้ามาร่วมทานข้าว นะทานข้าวแล้วก็ ทำตามแผนที่หลานชายบอกนะก็คือถือชามมาแล้วมือก็สั่นอย่างเงี้ยนะแล้วชามก็ตกแตกอีก นะทุกครั้งที่ชามตกแตกเนี่ยลูกสะใภ้จะต้องต่อว่าทันทีนะแต่หลานชายเนี่ยนะก็รีบพูดบอกไปก่อนเลยว่า อาม่า หรือทำชามแตกอีกแล้วนะชามใบเนี่ยอัวจะเก็บไว้ให้แม่อัวใช้
โอ
ตอน้ที่แม่อัวแก่เหมือนอาม่าอย่างเงี้ย นะ โหฟังแค่นั้นนะลูกสะใภ้ก็ ตกใจเลยว่าโห ต่อไปเขาจะต้องใช้จานอย่างนี้เป็นอย่างนี้เจอกับเหตุการณ์อย่างนี้เหรอ นะก็มองย้อนกลับมาถึงพระคำของพระเจ้าเนาะในพระธรรมทิตัสเนี่ยบทที่สองนะ ในข้อที่ เจ็ดนะได้บอกว่าท่านจงประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างในการดีทุกอย่างและในการสอนจงสุจริตและมีใจสูง เนาะแบบอย่างเป็นสิ่งที่สำคัญนะวันนี้เราเป็นแบบอย่างยังไงลูกของเราก็จะดำเนินและทำกับเราอย่างนั้นเหมือนกัน นะดังนั้นพระคำของพระเจ้าสอนและย้ำเตือนกับเราเนาะว่าให้เรามีแบบอย่างที่ดีนะ พบกันใหม่นะในรายการ cereal ใส่ไข่วันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีพระเจ้าอวยพรครับ